I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
โอ้ เธอทำเลียนแบบฉันเหรอ
เปล่าฉันอยากให้หน้าวี
เดี๋ยวนี้เธอเริ่มแล้วนะเดี๋ยวนี้เริ่มแล้วนะ
ฉันก็จะดึง ของฉันอย่างนี้เนี่ยเธอ
ไหนจะร้องไห้อีก เพลงนี้ร้องไห้ไหมเนี่ยเพลงนี้ร้องไห้ไหม
โอเค เพลงนี้ไม่ร้องไห้ค่ะเพราะว่าเราจะไปฟังเพลงยังรักอยู่ไหม
ชื่อเพลงว่า ยังรักอยู่ไหม Stars ร้องโดย
BUS
Because of You I Shine
ไป
ช้าหรือเร็ว
ช้าหรือเปล่าวะ ไม่รู้สิ
เหมือนคนลังเลกลัวตอบผิดอ่ะ
เออกลัวตอบผิดนะแต่ไม่รู้แต่รู้ว่าเราแอบเห็นแบบว่า
บอกปะ
เราแอบเห็นน้องไทยด้วยอ่ะ
เราเห็นน้องมาร์คริสแต่ว่าเป็นรูปปก
ปกเหมือนกันเป็นรูปแบบว่าเหมือนใส่สูทแบบดีมากอ่ะ
ดูเท่อะ
อืม
มันไม่ต้องเดาดีกว่าไปดูพร้อมๆกันว่าจะเป็นเพลงแนวไหนและใครจะเป็น center
ใช่ยังรักอยู่ไหม
Stars
ไปจ้า
ไปดูเลย โอ้ก็มี prop สี่วงบัสอะ เดินอวกาศเหรอ
อุ๊ย หมวกใคร
ของพี่แกร็บหรือเปล่าหรอพี่ไลแมน ฟิวย้อนยกไหม ใคร
โอ
มาคริส
้
อุ้ยหล่อมา
หล่อมาก
ก
เคยเป็นความรักแต่ว่าในวันนี้ทำไมกลับรู้สึกมันเป็นภาระ Used to wake up thinking of your smile every time But now it's
โอ้จิบูซื้อทุกคนเลยเหรอ feel แบบ อาบาเกดอนปะ
อุ้ย
in my life
โอ้ยดีอ่ะ
ความรักในใจของฉันกลายเป็นความเหงาในฉัน
ฉันจะยังคงทำมันเหมือนในทุกๆวัน Day passing by the day เธอยังเป็นคนสำคัญ
อ๋อพี่ถังที
but not the same I won't be the same want it back again ฉันก็ได้แต่ตั้งคำถามว่ารักเธอจริงหรือหลอกตัวเอง
จะได้เข้าหลังแบบ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Stars
ไม่อยากที่ให้จบเพราะเธอคือสำคัญ มีแค่เธออยู่กับฉันไม่เคยเรียกร้องใจที่ให้ไป
ลุงนี้ดีเนาะ
แค่ได้รักเธอเท่านี้ แต่วันนี้ที่เปลี่ยนไม่มีที่มา
เอเอปะ
เวลาก็เดินช้าพรุ่งนี้ที่เรา
อ่า
ไม่ชัดเท่าเมื่อวานเหลือแต่ภาพทรงจำ
เหมือนเขาอยู่คนละที่อยู่บนยานกับอยู่บนฐาน
รักให้เท่าเดิมยังยากเกินไป
ฐานทัพ
มันเริ่มจางหายไกลไป
ดูแลวใจทรงใหม
ทุกที่ ฉันนั้นลืมไปว่าดาวบนฟ้าสว่างมาเท่าไร
พี่ขุนพล อ๋อคนละเครื่องแบบแล้ว
ลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมายลืมความฝันที่เราได้วาดมาลืม
นี่เป็นช่างปะ
เหมือนนักเรียน
รอยยิ้มที่มองกันถึงตา
การบินอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มาเขาได้ทำงานโอ้ยนี่น้องไทย
นักเรียนอวกาศ
เดินต่อไปเพื่อใครจากความทรงจำ
คอปเตอร์ ก็เหมือนหนังเลยเนาะ
ไป
ดีดี
น้ำตา
โอ้โหเนาะ
ต่อย้อนเวลาของเรากลับมา ไม่รู้ยังรักเธออยู่อีกไหม
หืม ลึกซึ้งเนาะ go big หรือจะ go home จะเติบโตหรือจะกลับบ้านหืม
พยายามทำทุกอย่างแต่กลับยังที่เดิม
หืม
แค่ยิ้มยังต้องฝืนที่ต้องรักกับรักที่เคยมี
หืม
ไม่อยากให้มันหมดไป
ถือว่าสุดสุดๆเนาะ
In the world so wide, there are a million ways to try.
นี่
แต่ตอนนี้ฉันยืนแบบความรักความหวังอย่างเดียวได้
พี่อลันล็อบบี้ของเรา
รักมันหยุดทำงานความฝันเราพังทลายแทบไม่มีอีกแล้ว
โอ้
10,000 stars in the sky
มีแบบทะเลาะกันเหรอ โอ้โห
คำว่ารักคำเดิมไม่เห็นจะช่วยอะไร
คุณชายปะคุณชายเน็กปะ
มันหมดความหมายหายไปแค่นั้น
เขาจะกลับมาเจอกันไหมอะ
เธอนั้นลืมไปว่าดาวบนฟ้าสว่างมาเท่าไรลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมายลืมความฝันที่เราได้วาดมาลืมรอยยิ้มที่มองจนชินตาจากวันนี้เดินต่อไปเพื่อใครที่ความทรงจำ
ไม่แพ้ โอ้โห แล้วเหมือนแฝดเลยเนาะ ภูมิใจเนาะน้องเติบโตขึ้นทุกวันอ่ะ
ต่อย้อนเวลาของเราก็มา ไม่รู้ยังรักเธออยู่อีกไหม
นี่ไงหมวกพี่ป๋องเมื่อกี้
แม่งไป กูจะไป ก็มึงไปแล้วมึงกลับมาได้ไหม มึงเชื่อใจเพื่อนหน่อยดิวะ มึงก็เป็นที่มาหน้าที่นี้เลย
หอไทยเป็นคนไปเหรอ
ไหมนะไหมไหม
โอ้
ฉันนั้นลืมไปว่าดาวบนฟ้าสว่างมากเท่าไร
โอ้ยดีอ่ะ
ลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมายลืมความฝันที่เราได้วาดมาลืมรอยยิ้มที่มองจนชินตาจากวันนี้เดินต่อไปเพื่อใครที่ความทรงจำเปลี่ยนไปด้วยน้ำตาต่อย้อนเวลาของเราก็มา ไม่รู้ยังรักเธออยู่อีกไหม
คือแบบ สู้ด้วยกันมาเธอเนาะแล้วก็จะไปคว้าดาว
โอ้โห
มิตรภาพอ่ะ โหดีมากดีมากดีมาก
In the world so wide, there are a billion ways to try. But why?
ลืมรอยยิ้มที่มองจนชินตา
เดินเครื่องจักรมีหน้าที่คำสั่งแต่ไม่เคยตระหนักสิ่งที่เคยรู้สึก
เรื่องเพราะดาวที่มองด้วยกันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เคยรู้จักต่อย้อนเวลาของเรากลับมา จะยังเรียกรักเธออยู่อีกไหม
อืม
อืม ดีไปหมดอ่ะ
ฝัน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาทำภารกิจด้วยกันไงแล้วก็สำเร็จแล้วไง ไปถึงดวงดาวไง ก็คือแต่หมายถึงแบ่งกันไง ทีมที่ต้องบินไปก็ทีมที่อยู่นี่ไง อืม
ร้องไห้อีกแล้วเออ
ร้องไม่ได้เพราะว่าพัดลมเป่าตาย
ร้องไห้อีกแล้วช่วยด้วย สงสารไทยใช่ปะ
<laughs> มันหลายหลายมวลเนาะในความรู้สึกเมื่อกี้คือแบบมันเหมือนกับ คือเราก็คิดถึงตอนที่เขาเป็น survival เนาะ แล้วเขาต้องฝ่าฟันถึงตอนนี้แล้วภาพมันซ้อนกับที่เมื่อกี้เป็นนักบินกับนักวิจัยอะไรใช่ไหมมันก็แบบมันอาจจะผ่านอะไรกันมาแล้วก็เขาก็ไม่อยากให้เพื่อนไปหรือเปล่าเพราะก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะมันคือครั้งแรกก็ต้องไปอ่ะทุกอย่างมันอาจจะไม่ปลอดภัยหรืออาจจะเกิดอะไรก็ได้ใช่ไหมอาจจะเป็นห่วงแต่สุดท้ายมันต้องไปไงเพราะไม่ถ้าไม่ go big คือจะไม่เติบโตอ่ะก็ต้องกลับบ้านไง
อืม
อืมเนาะ อ่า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 ดีดีดีช้ำแค่รู้สึกว่าเมื่อกี้ช้ำคิดตามการเติบโตของน้องๆกันแหละเออเอออ่ะแล้วเธอเป็นไงบ้างฟังเพลงกับดูภาพรวม
อืม
MV
ฟังเพลงใช่ไหมก็เป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ
อืม
คือเหมือน ก็ คือ มันจะเปลี่ยนไปแต่ก็ยังเหมือนเดิมอะอารมณ์เหมือนแบบว่า เพลงนะเพลงประมาณนี้แล้วก็ด้วย
อืม
MV เนี่ยตอนแรกก็แอบงงๆนิดนึง พอตีความหมายก็คือโอเคอ๋อมันคือแบบ เขาจะไปเติบโตเนาะบางคนมันมีความฝันว่าฉันจะต้องบินเป็นอวกาศเนาะ
อืมอืม
บางคนก็คือแบบว่า โอเคมันยังไม่ ถึงเวลาก็ไม่ควรไปหรืออะไรมันก็จะมีเหตุผลของแต่ละฝั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความสัมพันธ์ที่เขาได้ถ่ายทอดกันระหว่างเขาละสองกลุ่มอ่ะมันก็ทำให้รู้สึกว่าโอเคเขาอ่ะพวกเขารักกัน
อืมอืมอืม อืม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 
เออ แล้วก็คือมิตรภาพทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็คงอาจจะคล้ายๆกับการเดินทางของที่เขากว่าจะแบบว่าเดบิวต์กันมาอะไรเงี้ยจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยคือมันมีมากมาย
อืมอืมอืม
หรืออาจจะซ่อนว่าเดี๋ยวจะแยกเป็นอีก6คนหรือเปล่า
เขามี unit เขามี unit
รู้แล้วก็อาจจะไปเปลี่ยน unit หรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่า
เออเออ
เฮ้ยเรื่องอันนี้คือแบบว่าก็เดามั่วๆไปแต่รู้แต่ว่าโอเคมันแสดงถึงความเป็นมิตรภาพของกันและกันอะไรประมาณนี้ด้วยเนื้อเพลงแล้วก็คือมันไม่ใช่ความมัน
อืมอืม
เพลงมันเหมือนความรักนั่นแหละแต่เขาตีความหมายคือมิตรภาพชัดๆเลยอ่ะเออ
มันใช้ได้หลายบริบท เออเออเออมันใช้ได้หลายอย่าง
คนคิดเก่งมากเลยนะปรบมือให้คนคิด
แต่งเพลงแล้วก็ส่ง MV ด้วยเนาะเออ
คนคิด MV แต่งเพลงมันคือแบบเพลงรักมึงแต่การที่จะคิดว่า MV จะต้องมาอยู่ในอวกาศได้คือมันยากมากเลยนะอ่ะตบมืออีกรอบหนึ่งอะชอบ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 จริง
อืมอืมอืม อ่ะตรงอีกรอบนึง
ครับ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 
ที่เธอวิเคราะห์มาแบบนี้เออเพราะว่าฉันก็คิดไม่ถึงนะฉันคิดแค่ว่า
อืม
เพลงกับภาพ เนื้อเรื่องแล้วไม่ได้คิดกลับไปย้อนกลับไปว่าการที่จะเอาเพลงรักแล้วมาแปลงเป็นเนื้อหาแบบนี้เออว่ะ
อืม อืมมันยากมากมึง
มันไม่ได้ง่ายเออจริงๆจริงๆเออมันก็ไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่าย
อืม
ไม่งั้นรสชาติมันก็จะเป็นเหมือนเดิมไงเออเออเออ
ใช่ไง แล้วคนคิดมันเก่งจริง
อ่ะถ้าสำหรับแชมป์มาแชมป์ดู MV กับฟังเพลงพร้อมกันไปด้วยอ่ะMV พอย้อนกลับไปตอนต้นน่ะที่ว่าเหมือนกับ ยานอวกาศเผาไหม้อ่ะ อาจจะกลับมาไปได้ไหมก็ไม่รู้เนาะก็ไม่รู้อาจจะเกิดอะไรขึ้นหรืออาจจะแค่ตอนนั้นกระสวยอาจจะหลุดเพื่อเขาเรียกว่านะ เผาไหม้เพื่อหลุดแล้วก็ไปต่อใช่ไหม เราไม่รู้ไงแต่ว่าเมื่อกี้จบลงด้วยความรักมิตรภาพระหว่างเพื่อนๆทั้งหมด
อืมก็เป็นความทรงจำไงถึงไม่ได้กลับมาก็ยังรักกันเหมือนเดิมทั้งฝั่งนู้นก็จะคิดถึงที่นี่ทางฝั่งนี้ก็จะคิดถึงที่นู่น
ความทรงจำ อะไรอย่างนี้ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะแล้วก็ส่วนถ้าเป็นเพลงอ่ะเหมือนที่พี่วอพูดเลยว่าจริงๆเป็นเพลงรักแหละถ้าไม่ได้ใช้เป็นมิตรภาพก็เป็นความรักระหว่างคนสองคนก็ได้แต่มันเป็นเพลงที่มันสามารถอันนี้คือต้องชมคนแต่งเพลงด้วยเหมือนกันนะมันเป็นเพลงที่มันใช้ได้หลายหลายโอกาสไงยังรักกันอยู่ไหมมันใช้ได้หมดอ่ะ
อืม
คู่แต่มีภรรยาเพื่อนก็ได้หรือเป็นคนรักก็ได้แล้วก็ ทั้งมวลภาพมวลเสียงเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่าง ดีมากครับดีมากแล้วก็จำไม่ได้อะว่าถ้าพี่วอคุณเนาะโปสเตอร์789จำได้ไหม ที่มันเป็นชุดขาวน้องๆชุดขาวอ่ะคุณไหมคุณไหมแล้วมันจะมีไอคอนเต็มไปหมดมันจะมี ความชอบของแต่ละคน บาสเกตบอล หนึ่งในนั้นอ่ะ มันมีนักบินอวกาศแต่ฉันจำไม่ได้ว่าของใครนะโทษทีนะถ้ารู้เนี่ยบอกฉันหน่อย จำไม่ได้ว่าเป็นของใครจริงๆฉันว่าน่าจะเอามาเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้ด้วย
อืมคิดลึกเข้าไปนะ
เพราะเราย้อนกลับไปจากโปสเตอร์ไงว่ามีไอคอนบอกไงว่าแต่ละคนชื่นชอบอะไรฟุตบอลนักบิน อะไรเงี้ย แล้วถ้า MVP ของเพลงนี้ล่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยในเมื่อ MV มี story เยอะมีซีนไหนที่ชอบไหม
ซีนที่เขาแบบว่า
ซีนเดียว
จะต้องไม่อยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะต้องแบบว่าจากกันแต่ว่าแล้วมาร์คิสก็วิ่งมาอะไรเงี้ยแล้วแบบไทยก็ร้องไห้อะไรเงี้ยมันคือแบบ
ไปบิน ชอบ
เพื่อนนะเนาะมึง อืม จะไม่ร้องไห้ค่ะคุณคะ <laughs> ซีนไหนคะ
จริงๆถ้าตอบว่าชอบเหมือนกันก็ไม่ผิดแต่อยากจะให้มันแตกต่างของคำชอบตั้งแต่ตอน part ที่มันมีการขัดแย้งกัน เพราะว่าอะไรไหมเราไม่เคยเห็นสองคนเล่นละครแบบต้องมีต่อยฉันไม่เคยเห็นนะพอเห็นแบบเมื่อกี้คือน้ำตาฉันมาดอกแรกแล้วมันรู้สึกว่า
เล่นเก่งเล่นได้
เล่น เขาเล่นได้อะแล้วก็จนมาถึงตอน part ที่เขามา เข้าใจกันอะกูเข้าใจอ่ะมึงต้องไปเพราะอะไรอย่างเงี้ยกูก็ห่วงมึงนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดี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 ครับดีดีจริงๆมันดีทุกฉากแหละแต่ว่าชอบฉากนี้เป็นพิเศษมันขยี้อารมณ์มันทัชใจกับเพลงที่มีชื่อว่า
อืมใช่
ยังรักอยู่ไหมหรือว่า
ยังรักอยู่ไหม
Stars จากวง
บัส
นี่เลย และอย่าลืมนะครับ ฝากกันด้วยกับช่อง 64 Million Channel นะครับ
64 Million Channel นะครับ
วง BUS คือวงแรกที่พวกเราทำ React
ใช่ใช่ก็มาดูกันเยอะๆนะ
เมื่อ เธออีกแป๊บนึงจะ9 เดือนแล้วนะ
จะ 9 เดือนเลยเหรอ
ไม่ใช่ท้องนะถ้าเปรียบเทียบกับคนท้องอ่ะ ก็คือกำลังจะคลอดแล้วนะ
ใช่แล้วเราจะบอกว่าวันเราจะไปดูบัส วัน
ยังไง
เราจะได้ไปดูบัส
เราพวกเรา
เราฉันซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว
แล้วฉันต้องดีใจไหม
ฉันบอกว่าพวกเราจะเจอกันนะจ๊ะเด็ก
อ่ะไปดูเผื่อด้วยนะจ๊ะเก็บบรรยากาศมาฝากด้วย
ๆโอเคครับแล้วเจอกันนะครับกับช่อง
พูดไปแล้ว
64เนี่ยเอาเหรอ
พูดไปแล้ว พูดไปแล้ว
โอเคไปดูกันเยอะๆให้ยอดวิวกันแบบว่า100 ล้านวิวเลยนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
In the world so wide, there are billion ways to try, but why? ลืมรอยยิ้มที่มองจนชินตา เดินเครื่องจักรมีนาที